งานก็ค่าแรงเราก็แพง
ใช่เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยมันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องเอกสารใช่ไหม
หน่อย ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายเรื่องเอกสารเดี๋ยวก็ต่อเดี๋ยวก็ต่ออย่างเงี้ย
2 ปีก็10,000กว่าบาท
หมื่นหมื่นนั่นแหละ2 ปีก็หมื่นหมื่นกว่าอย่างเงี้ย
ต่อ MOU บัตรทำงานเนาะ
ใช่
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมได้นัดกับพี่น้องชาวกัมพูชาว่าจะสัมภาษณ์แกมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนาน แล้วกับครอบครัวเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกที่เถ้าแก่ไว้ใจให้การบริหารดูแลเองเลยนะครับผม วันนี้ช่วงนี้งานการถ่ายคลิปเกี่ยวกับแรงงานนะช่วงนี้ยากครับเพราะว่า บางคนก็เลิกงานดึกผมก็พยายามจะสัมภาษณ์ อยู่ก็คนไหนว่างคิวว่างก็จะได้อัดลงคลิปอยู่เรื่อยๆครับ ต่อไปจากนี้อาจจะมีคลิปกินบ้างพาครอบครัวเที่ยวบ้างหรือว่าแนะนำรีวิวร้านอาหารอร่อยๆให้กับเพื่อนๆไทยลาวด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมถ้า มีอะไรที่แปลกใหม่ในการลงคลิปช่วงนี้ก็จะพยายามทำอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ส่วนทางประเทศลาวก็คงต้องรอพักใหญ่เลยกว่าที่ผมจะได้ไปเที่ยวไปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว ตอนนี้ก็จะเป็นแนวๆนี้ไปก่อนฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจ ให้เขยลาวไรเดอร์คนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว ผมรับอาหารจากที่เซ็นทรัลชลบุรีเสร็จแล้วแล้วผมก็จะเดินทางไปส่งสินค้าที่บางแสน ก็จะแวะไปหาพี่เขานะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะครับไป นะครับก็ว่าทำกัมพูชาทำงานกันอยู่ที่ในเอกก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม ก็แวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับเดี๋ยวนี้เรามาสัมภาษณ์พี่เขากันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยครับผมขอบ อันนี้ร้านนายเอกก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมที่พี่น้องแรงงานนะกัมพูชาไทยลาวพม่าก็ทำงานกันหลายที่ครับแต่วันนี้มาเจอ พี่สาว สวัสดีครับพี่สาวชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อยิมจ้า
อ๋อพี่สาวมา ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนานหรือยังครับผม
นานแล้วครับ
นานแล้ว
จ้ะ
พี่สาวนี้เป็นคน
คนกัมพูชาค่ะ
กัมพูชาอยู่จังหวัดอะไรกัมพูชาเขาเรียกจังหวัดไหม
จ้า อยู่จังหวัดบันเตียเมียนเจยจ้ะ
อ๋อ วันนี้ไปอยู่ริมถนนอาจจะเสียงไม่ค่อยได้ชัดหน่อย
จ้ะ
พี่สาวนี่ ปกตินี่กลับบ้านบ้างเปล่าครับช่วงโควิด
ไม่ยังไม่ได้กลับเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้กลับเลย
จะ
ผมก็เห็นพี่หลายนานแล้วเนาะเกิดมาเอาอาหารอยู่
จะอยู่ที่นี่5 ปีค่ะแต่เมื่อก่อนก็อยู่กรุงเทพอยู่ สามจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม เจ้านายใจดีไหมครับ
ใจดีอะค่ะ
อืม นี่อันนี้มาเป็นครอบครัวหรือว่าเป็น
มาเป็นครอบครัวค่ะ
ครอบครัวแปลว่าก็เงินเดือนเยอะอยู่เนาะ
ก็พ่อสมควรค่ะก็
พอสมควร
จะ
อ๋อตอน
ก็คือสะสมกับงานเขางานเรานี่แหละ คือเราดูแลบริหารให้แกเราก็
อืม อืม
คือดูแลให้
แปลว่าปกตินี่พี่ การดูแลบริหารเนี่ยเขาจะมีโบนัสอะไรพวกนี้ให้ไหมแบบว่ายอดดีมั่งอะไรเงี้ยเพิ่มมั่งไหม
ไม่ ไม่มีอะค่ะ
อ๋อก็ เปรียบเทียบว่าทำงานอยู่ที่เมืองไทยกับบ้านพี่เนี่ยมันค่าแรงมันต่างกันไหมครับพอดีเพื่อนๆแบบอยากรู้
ก็แล้วแต่งานนะพี่แบบ ต่างกันเยอะอยู่นะคะต่างกันเยอะอยู่ค่ะแต่ก็
อ๋อ
ถ้าเรา เป็นงานเก่งงานก็ค่าแรงเราก็แพงหน่อย
ใช่เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยมันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องเอกสารใช่ไหม
ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายเรื่องเอกสารเดี๋ยวก็ต่อเดี๋ยวก็ต่ออย่างเงี้ย
2 ปีก็10,000 กว่าบาท
หมื่นหมื่นนั่นแหละ2 ปีก็หมื่นหมื่นกว่าอย่างเงี้ย
ต่อ MOU บัตรทำงานเนาะ
ใช่
อืมแล้วพี่ทำงานอยู่เนี่ยพักอยู่ที่นี่เลยหรือว่า
พักที่นี่ค่ะ
พักที่นี่อืม
คืออยู่กับแกฟรีเลยค่ะ
คือฟรีค่าใช้จ่ายเรื่องที่อยู่ที่เออมันก็จะเหมือนว่าเราได้เก็บเงิน ได้ไปในตัวด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราสอบถามพี่ชายหน่อยเนาะพูดได้พูดได้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่อยู่ประเทศไหนครับผม
อยู่กัมพูชา
กัมพูชาก็นี่คือเป็น
ผัวเมีย
ผัวเมียกันอ๋อทำเป็นครอบครัวเลย
ก็อยู่สองคนนั่นแหละผัวเมียทำงาน
แล้วได้เอาลูกมาอยู่นี่ไหม
ไม่
หมอ พี่อยากมีความฝากความคิดถึงลูกไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผ่านช่องเขยลาวผมไม่เขยลาวเนาะเออ
ก็ ครับคิดถึงมากเลยครับ
ก็ พูดภาษากัมพูชาได้เพราะว่าผมอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่เพื่อนเพื่อนกัมพูชาก็ดูอยู่ ลองพี่ลองพูดฝากความคิดถึงของลูกถึงครอบครัวฝั่งนู้น ได้เลยครับผม
อ่า
พูดได้เลยไม่ต้องอายครับ
ครับ
อ่า
คุณไม่เป็น
พูดไม่เป็นไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ผมก็เห็นว่าเออการดูแลบริหารผมเห็นพี่ว่าเอ๊ะสงสัยอยู่ว่า พี่ได้เงินเดือนการทำงานดูแลทั้งร้านนี่แปลว่าเจ้านายถึงว่าไว้ใจการบริหารได้ดีมากเพราะเห็นมาหลายปีแล้วเหมือนกันตั้งแต่ผม
อยู่หลายปีแล้วครับ
ใช่ใช่โอ้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บแซ่บนายเอกก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ ใครอยากทานก็มาได้ครับ
อยู่ ผ่านแล้วมาอุดหนุนได้
ถนนข้าวหลามนายเอกก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยู่ริมถนนข้าวหลามขาลง หาดบางแสนเนาะใช่ครับบริหารงานสองคนเท่าแก่จะมาบ่อยไหม
ครับ บอยอยู่ครับ
บ่อยอยู่ แปลว่า ผมก็ร้านนี้ขายดีนะรสชาติก็
ครับ
ใช้ได้เลยมีทั้งขนม
มีขนมถ้วย
อ๋อเขาดูขนมถ้วยหน่อยพี่เนาะอ๋อ
ครับ
นี่อันนี้ขนมถ้วยนี้อันนี้ฝีมือพี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ขนมถ้วยก็น่า
ผมทำเองครับ
โอ้ อันนี้เปรียบเทียบก็เหมือนสูตรกัมพูชาเลยใช่ไหมเฮ้ยกัมพูชากับไทยนี่กินเหมือนกันเลยเนาะ
ครับก็สูตรทำไปเรื่อยๆก็พัฒนาเรื่อยๆลูกค้าบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนู้นก็เราก็พัฒนาตามก็
อืมอืมเดี๋ยวนะดู อ๋อ
มันได้
ดูนะการบริหารงานถือว่าเดี๋ยวนี้แรงงานด้านเนี้ยในเมืองไทยคนไทยจะแทบจะไม่มีละ
ครับ
ใช่ใช่ครับเพราะการบริหารงานมันมีความรับผิดชอบสูง อ่า อันนี้เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยพี่ฝากความคิดถึงลูกสาวลูกชายฝั่งกัมพูชาได้นะขอเป็นภาษากัมพูชาเพราะว่าช่องผมสามารถ ถึงนู่นเลยนะ
ได้นะคะ
ได้
ก็ นึก นึกកូននឹក ម៉ែឪចង់ទៅផ្ទះដូចគ្នាតែតពេលនេះទូបបាមកបបាដល់ហើយចាំពេលណាដែលស្រួលក៏ម៉ាក់អីប៉ាទៅផ្ទះទៅលេងស្រុកទៅលេងបងប្អូននៅស្រុកសូមឲ្យសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាសូមឲ្យកូនរៀនឆ្លាតឆ្លាតទាំងអស់គ្នាចា
อ๋อขอบคุณครับ <laughs> เผลอละเขยลาอาจจะฟังไม่ออกแต่ว่าก็น่าจะความหมายคือความห่วงใยและคิดถึง ส่งเงินให้ทางครอบครัวอยู่เรื่อยๆ
จ้ะ
เพราะว่าช่วงนี้โควิดใครกลับไปกลับได้แต่กลับไทยลำบากเนาะ
กลับมาก็ลำบากค่ะ
ใช่ใช่ใช่แม้แต่ตัวเขยลายังกลับบ้านแม่ยายไม่ได้เลยกลับไปกลั่บมาค่าใช้จ่ายค่าการกักตัวหัวหนึ่งก็
ใช ก็
หลัก30,000ต่อหัวที่เช็คมา
คือ ใช่ค่ะคือค่าเสียค่ารถเยอะอย่างเงี้ยแล้วเวลาข้ามชายแดนก็ลำบากอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องรอให้โควิดมัน สงบให้มันหายก่อนแล้วก็ทางกลับบ้านสะดวกเราก็ไปได้ง่าย เรา
พี่ ฝากเชิญชวนแรงงานกัมพูชาที่อยากจะมาทำงานที่บางแสนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้แรงงานขาดเยอะมากเลยมีแต่คนถามหา
อ๋อเขาก็ ชวนอยู่แต่ก็ว่าคือบางคนก็มาไม่ได้อย่างเงี้ยคือยังไม่มีบัตรตอนนี้คือถ้า
แต่ ใช่ใช่ใช่
บางคนก็เท่าแก่ไม่ทำบัตรให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลำบากอ่ะ
งาน ใช่ใช่ครับ
ถ้ามาปุ๊บทำบัตรทำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ ถ้า
เขาก็อยากมาทำ
เพราะ ใช่ใช่เพราะว่าที่นี่แรงงานต่างชาติจะมีสองสัญชาติที่ผมเห็นเยอะสุดก็คือกัมพูชากับลาวพม่านี่แต่จะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เลย
จะ
โอ้ย ขอบคุณมากนะครับที่ให้เขยลาวช่องไรเดอร์ได้สัมภาษณ์ได้รู้จักวิถีชีวิตของแรงงานต่างชาติแต่ละประเทศในการทำงาน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เพราะว่างาน ประเภทเนี้ย แรงงานไทยไม่มีเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าอุตสาหกรรมอมตะกันหมดนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณฝากกดติดตามช่องเขยลาวไรเดอร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้จะมีคลิปใหม่ๆแนวใหม่ อาจจะมาลงอยู่ให้เรื่อยๆให้เพื่อนได้กดติดตามกันนะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนครับ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย